แต่พระเครื่องเนี่ยคนมันไม่คิดไงคนมันแค่คิดว่าเฮ้ยองค์นั้นถ้าแท้ล้านหนึ่งนี่มาขาย300ต้องซื้อใช่ไหมครับ เล่นพระความโลภถ้าไม่บังตานะโห
คะ
ครับ
เราจะไม่ทำคอนเทนต์หยิบพระลูกค้าใส่กระเป๋าเหมือนเคยใช่ไหมคะ
ก็ถ้าไม่มีใครเห็นก็ไม่เป็นไรครับ อันนั้นมันตัดต่อผิดพลาดนะครับตัดต่อผิดพลาด 7,000ที่เหลือ ไม่เป็นไร
Come on, lights off, red alert. It's time to put in work, better now. Another sucker just got his feelings hurt. Try to diss, but got exposed and sunburnt. Time to shine on him, drop a rhyme on him. Out of line, I might have to pull a nine on him. Time to grind on him, sweat it out. If you got something deep inside, it's
สวัสดีครับ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับก็ทุกวันพุธนะครับเราก็จะมาช่วยพี่โอ๊ตนะครับในการคัดกรองพระเครื่องนะครับพระเก๊พระแท้นะครับแล้วก็นำพระที่ได้เข้ามาประมูลในไลฟ์ คัดพระแท้แยกออกจากพระเก๊
เหลือเชื่อจริงๆ
นะครับเดี๋ยวไปดูกันบ้างครับว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้าง นะครับตามไปดูกันครับ พระแท้นี่มีเหลืองเลยครับเนี่ย มีเหลืองไม่เข้านะ โอ้โห ไก่เซแล้วอันนี้ยังไม่ใช่นะครับ
ใช่
พวกนี้แท้
ขอโทษนะครับ นักเกี่ยวที่
ปราสาทนี้จะเป็นพวกกลวยเอานะ
นะครับ อันไหนคัดได้ขายผมจะคัดให้ผมนะ
ได้ผมจะ
คัดให้
คัดให้ได้ขาย
อ่า
ส่วนอันไหนที่ยังไม่ใช่เดี๋ยวผมจะบอกเผื่ออันไหนไม่เข้าใจอะไรยังไง
ครับ
ถามนะครับ
ครับผม
เนี่ยส่วนมากเป็นพระแท้ส่วนพระหลักๆของลุงแก๊เก๊เลยแต่ถ้าเกิดว่าพระใหม่ๆอ่ะแท้หมดนะครับแท้หมดเลยอันนี้300ยอดครับประจวบ ดูกันต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะคัดที่มันซื้อได้นะฮะ
ครับครับ
แก้ว แท้นะครับแต่เป็นพระใหม่นะครับ ก็จะมีวัดปราสาทครับองค์เดียวนะฮะ โอเค วัดปราสาท ก็พยายามหาพระหลักๆครับอย่าให้เขาได้เงินก้อนกลับบ้าน ส่วนใหญ่แล้วแท้แต่ใหม่นะครับที่ยังไม่ค่อยเล่นกัน
ใหม่ๆครับ
ส่วนพระหลักๆของคุณลุงที่หลักล้านอ่ะ ยังไม่แท้ยังไม่แท้ ครับยังไม่แท้นะครับ พยายามสแกนให้ได้ตังค์เนาะ เหรียญน้องพี มาลุ้นกันต่อครับที่ชุดเครื่องราง นะครับ มาลุ้นกันต่อที่ชุดเครื่องราง โอ้โห หัวใจในดอกนี้หลายตังค์นะเนี่ย หนุมานหนุมาน ครับ พระแท้แพงมากครับคุณลุง อันนี้พวกนี้จะเป็นด้ามตาลปัตร ด้ามตาลปัตร หลวงพ่อดิ่งเนาะ โอ้ย สุกฟันนะนี่ถ้าแท้เป็นปุกสุกเลยนะ บางกระพร้อมปุกสุกเลยนะครับอย่างเงี้ยพิมพ์เนี่ยนะ ยังไม่ใช่นะฮะ โหนี่เป็นทองคำเลยนะ นี่เข่าหลังดาโล่ เดี๋ยวซื้อให้ครับ คัดลงก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยตีราคาแต่พระเครื่องเนี่ยคนมันไม่คิดไงคนมันแค่คิดว่าเฮ้ยองค์นั้นถ้าแท้ล้านหนึ่งนี่มาขาย300ต้องซื้อใช่ไหมครับ
ครับครับ
เล่นพระความโลภถ้าไม่บังตานะโห ถ้าเข้าใจเหมือนกันนะคุณลุงนะ ไม่ต้องห่วง กำไรแน่นอนอ่ะนี่ไม่ซื้อได้ไงงี้ ใช่ไม่ซื้อได้ไง
คะ
ครับโอ้
เราจะไม่ทำคอนเทนต์หยิบพระลูกค้าใส่กระเป๋าเหมือนเคยใช่ไหมคะ
ก็ถ้าไม่มีใครเห็นก็ไม่เป็นไรครับ อันนั้นมันตัดต่อผิดพลาดนะครับ ตัดต่อผิดพลาด ที่ไหนครับ นี่ ว่าเสียดายไม่แพ้ สำเร็จกิจ
ไม่แท้ยังไงอ่ะพี่น็อต
มันไม่มีฝาหลังครับมันไม่มีตัวถังด้านหน้าเนี่ยเบอร์สุดๆเลย เห็นไหม ของแท้มันจะมีฝาหลัง แล้วแต่คุณลุงล่างอ่ะ คุณลุงว่ามา
ตาโล่นี่
ครับ เท่าไหร่เอ่ยอ่ะว่ามาเลยคุณลุงอ่ะว่าในใจมีเท่าไหร่ว่ามา ซื้อได้ก็ซื้อ เท่าไหร่คุณลุงในใจมีไหมเป็นพระใหม่ย่อยเยอะ
มีอะไรบ้างคะพี่น็อต
ก็จะมีปู่ทวดครับทั่วไปครับปู่ทวดออกวัดอื่นฮะที่เราต้องซื้อมีสามดวงวุฒาลัยปู่เกษมเขมโก signature ของเราวันนี้ก็จะเป็น ดูบางๆ
อันนี้เดี๋ยว อาจจะ แบบนี้บอกว่าหนุนดวงแล้วไปหนุนดวงไม่ดีไปหนุนทำ
ได้ครับ ไว้ใช้ก็ได้
ใช้
ถ้าไม่หนุนแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปหนุน ต่อที่รายการ คุณลุงว่าเท่าไหร่เนี่ยใหม่ๆเนี่ย อ่ะใหม่บ้างเก่าบ้าง
เอา
เนี่ยที่ผมจะขายได้นะก็
ให้ดูราคาให้หน่อยว่า
ไม่รู้นะคุณลุงในใจมีเท่าไหร่ว่ามาดีกว่าลองดู ซื้อได้ผมก็ยกไปเลย 8,000คุณลุงเรื่องเงียบ หลักซื้อไปตามหลักครับย่อยซื้อเป็นจำย่อยครับผมคุณลุงมาไกลหลายรอบแล้ว
ทำไมน้อยจัง
จริงๆเนี่ยผมคัดเอาแค่2 ชิ้นก็ได้ คัดเอาแค่ 2-3 ชิ้นก็พอ
เอาอีกคำ12,000อ่ะจบไปเลย
งั้นผมเอา 2-3 องค์พอคุณลุง เนาะงั้นผมไม่เอา ลองดูนะ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร ลองดู
แป๊บ
อ่ะ
แป๊บนึงนะคะ
ขอแค่เนี้ย
ราคานี้เหรอ
7,000ที่เหลือผมไม่เป็นไร ดูก่อนคุณลุงเนี่ยผมให้แค่เนี้ยผมถือว่าโอเคสมน้ำสมเนื้อเนาะ เพราะว่าให้มัน balance กับของที่ผมขาย กำไรผมไม่ได้เยอะหรอกคุณลุง5 องค์เนี่ย 5 องค์เนี่ย 8,000ไม่มีใครซื้อหรอกคุณลุง ใครก็อยากจะเหมากองใหญ่ๆครับ แค่นั้นแหละไอเนี้ยมันย่อยจัดผมเลยคืนให้คุณลุงไง
ได้8,000ก็8,000
พี่เน็ต 8,000พี่
พระที่ได้นำไปทำอะไรคะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูกันในไลฟ์สดครับ เนาะ ย่อยๆไม่เอาเลยเอาเป็นชิ้นไปเลยง่ายดี 8,000 8,000ครับผมอ่ะอย่าลืมนะเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดนะครับ
เอาอันนี้งงอีกแปะแปะปะ
อย่าลืมพบกับไลฟ์สดพระเครื่องของผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel น็อต ดูไบ ด้วยนะครับ
Let's go.